สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ก้าวไกล ดับเครื่องชน เพื่อไทย สก.ส้ม สไลเดอร์ขวางแลนด์สไลด์ มีข้อน่าสังเกตว่าระยะหลังคะแนนนิยมของวิโรจน์ดีขึ้น เพราะการได้ขึ้นเวทีดีเบตบ่อยครั้ง วิโรจน์มีสไตล์เป็นสายบู๊ ตั้งแต่สมัยเป็นสสและได้โชว์ลีลาดาวสภารุ่นใหม่ เวทีปราศรัยใหญ่ของพรรคก้าวไกลที่จัดให้วิโรจน์ ลักขณาอดิศรผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครที่ลานอนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินวงเวียนใหญ่เมื่อ 14 พฤษภาคมโดยเชิญธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าและพนิกาวานิชโฆษกคณะก้าวหน้ามาร่วมเวทีเหตุที่ต้องเชิญทั้งสองแกนนำคณะก้าวหน้าเนื่องจากก่อนหน้านี้อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยมาลงพื้นที่หาเสียงกับผู้สมัครสก.เพื่อไทยมาแล้ว พรรคสีส้มจึงต้องดึงบิ๊กเนมมาดึงคะแนนเสียงชาวกรุงเทพมหานครเช่นกัน โค้งสุดท้ายพรรคเพื่อไทยงัดกลยุทธ์โหวตเชิงยุทธศาสตร์อยากใช้เพื่อไทยเลือกเพื่อไทยให้ชนะขาด พร้อมกับเปิดเวทีปราศรัยใหญ่วันที่ 18 พฤษภาคม 2565 ที่ลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพมีข้อน่าสังเกตว่าระยะหลังคะแนนนิยมวิโรจน์ดีขึ้นเพราะการได้ขึ้นเวทีดีเบตจึงมีคำขวัญประจำตัวว่าชนทุกปัญหาคำประกาศของวิโรจน์สะท้อนบุคลิกนักการเมืองค่ายสีส้มที่เน้นอุดมการณ์ประชาธิปไตยแม้โพลทุกสำนักจะชี้ว่าวิโรจน์มีคะแนนนิยมวิ่งไล่ตามชัชชาติสิทธิพันธ์อยู่เยอะก็ตามแต่ผลการสำรวจคะแนนนิยมสก.ปรากฏว่าผู้สมัครสก.พรรคก้าวไกลมาแรงในทุกเขต สำหรับพรรคเพื่อไทยที่ตั้งเป้าสก.ไว้ 25 ที่นั่งดูจะไม่เป็นไปตามเป้าเสียแล้วเนื่องจากกระแสชัชชาติไม่ได้เอื้อต่อผู้สมัครสก.เพื่อไทยมากนักด้วยเหตุว่าชัชชาติพยายามสลัดตัวเองให้พ้นจากชายคาสีแดงหวังเรียกคะแนนจากชนชั้นกลางบ้านมีรั้วและตึกสูงจากเป้าหมาย 25 ที่นั่งโพลวงในประเมินว่าเพื่อไทยจะมีโอกาสคว้าชัยได้แค่ 10-15 เขตจึงทำให้ทีมยุทธศาสตร์ของเพื่อไทยต้องแก้เกมส่งอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรลงช่วยผู้สมัครสก.เพื่อไทยหาเสียงช่วงโค้งสุดท้ายในบางเขตที่มีคะแนนสูสีกับพรรคก้าวไกลอีกด้านหนึ่งพรรคเพื่อไทยปั้นนโยบาย 50 เขต 50 โรงพยาบาลก้าวต่อไปของ 30 บาทรักษาทุกโรคสำหรับการเลือกตั้งสก.โดยนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลีกระโดดเข้ามาเล่นด้วยตัวเอง นอกจากนี้ นายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดช ผู้อำนวยการฝ่ายนโยบายหาเสียงเลือกตั้งสก.ยังได้เสนอนโยบายกองทุนพัฒนาชุมชน 200,000 บาท ที่มีต้นแบบมาจากกองทุนพัฒนาหมู่บ้านและชุมชนเมือง SML สมัยพรรคไทยรักไทย และเป็นส่วนหนึ่งของประชาธิปไตยกินได้ หมอมิ่งประเมินว่านโยบายประชานิยมเวอร์ชั่นใหม่ที่โดนใจชาวบ้านผู้สมัครสก.เพื่อไทยจะได้รับเลือกตั้งแบบแลนด์สไลด์เครื่องจักรสีส้ม การส่งวิโรจน์ลงสมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลคาดหมายว่าจะขยายฐานเสียงคะแนนเดิมของพรรคออกไปได้และจากเดิมสมัยเลือกตั้งปี 2562 พรรคอนาคตใหม่ได้ 800,000 เสียงดังนั้นผลการเลือกตั้งสก.จะให้คำตอบว่าการเลือกตั้งสสกรุงเทพมหานครสมัยหน้าก้าวไกลยังมีอนาคตอยู่หรือไม่และแกนนำก้าวไกลอาจจะลุ้นผลสก.มากกว่าเลือกผู้ว่ากรุงเทพมหานครเสียด้วยซ้ำ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ